แกะเข้าทองมาแกะเข้าทองมา
ต่อไปอ่ะ
เออ
นั่นน่ะดีกว่า
ขนมดอกดินนะคะ ที่สุดยัง นั้น เรางงเลยมันเป็นมาได้ยังไงยังเนาะ
ได้ยัง
เดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ค่อยๆครับ
น้าไม่พูดอ่ะน้าพูดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับครับ
อันนี้ไม่ออกสีสีม่วงๆครับ
อันนี้ขนมดอกดินนะคะ
อ๋อ
เอาคนนี้นะ
มันทันคนไทย ไม่เกี่ยวข้อง
คนบดด้วยคนบดด้วย
แน่แกเอาคุณแล้ว
รับมันอะไรดีกว่า
กระทะนี่กระทะ
อร่อยนะจริงกรอบมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลย
กรอบมากเลยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราเอาไม้นี่ต่อ
ไม่ต้องตัด จ้ะ เขาก็เอานั่น
เอาของไว้ไหนเอาของไว้ไหน เอาไปไหนนะ เอาของไปไหนนะ
ต้องใส่ให้คนทำมาเปื่อยด้วยนะ
ก็ขอเจริญพร เนื่องด้วยในวันที่เจ็ด ที่จะถึงนี้เป็นวันเทศกาลสารทลาว ของพี่น้อง ชาวลาวเวียง หรือพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ ที่มีเชื้อสายลาวเวียง ดังนั้นวันนี้วัดคีรีวัน ได้จัดให้มีการ กวนกายศาสตร์หรือกวนศาสตร์ลาว นะเพื่อเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมของเราไว้ ทุกปีที่ผ่านมาเราก็ทำตลอดมาปีนี้เราก็ทำพอประมาณเพราะว่า สภาวะเศรษฐกิจทางบ้านเมืองก็ลำบาก ดังนั้น เราต้องการให้ชาวบ้าน ได้มีความร่วมมือร่วมใจกัน มาจัดงานประเพณี นะกวนกายศาสตร์ส่วนหนึ่ง นะและอีกส่วนหนึ่งก็นำกลับไปรับประทานกันที่บ้านไปแจกจ่าย นะเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนเราดังนั้น ในเทศกาลสารทลาวนี้ถือว่าเป็นงานบุญงานกุศลอีกงานหนึ่งที่สำคัญ ของ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้จึงขอเจริญพรให้ทุกคนทุกท่านได้รับทราบโดยทั่วกัน